กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ลิงก็จะมา spoil อัปเดตรีวิวข้อมูลล่าสุดของปืนใหม่ที่จะมาในซีซั่นหน้าซีซั่นที่แปดนะผมก็ใครที่ดูคลิป spoil ของพี่ลิงไปแล้วผมก็พอจะเดาออกนะว่าปืนนี้คือปืนอะไรผมใช่แล้ว ปืนใหม่ที่จะมาใน patch หน้าเนี่ยจะเป็นปืนตระกูลสายลูกซองก็ปืน Argus เอาละเราก็มาดูในส่วนของความสามารถของตัวปืนกันแบบคร่าวๆกันดีกว่าผมในเวอร์ชันของ พี ซี ว่าตัวปืนมันมีลักษณะยังไง ความสามารถของมันจะโดดเด่นมากแค่ไหน แล้วก็ตอนที่มันมาในเวอร์ชัน mobile เนี่ยตัวปืนจะมีการเปลี่ยนแปลงประมาณไหนกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย โดยต้องย้ำกันว่าสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พี่ลิงเนี่ยก็อ้างอิงมาจากในเวอร์ชัน พี ซี ผม ซึ่งถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน พี ซี ที่ตัวปืนเนี่ยเคยปรากฏขึ้นมาก็จะเป็น Call of Duty Black Ops ภาค สาม แล้วก็ภาค สี่ นั่นเอง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็หายไปแบบยาวๆเลยผมเป็นอีกหนึ่งปืนเก่าที่จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชันที่เป็นภาค mobile อ่าโดยลักษณะการทำงานของตัวปืนนะผมถ้าเกิดว่าใครที่นึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงปืน เอช ศูนย์สี่ศูนย์ห้า เลยผมที่เป็นเวอร์ชัน mobile นะ แต่เพียงแค่ว่าอ่าในเรื่องของศักยภาพเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดให้ยิงเร็วขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาอีกเล็กน้อยอ่ารวมถึง damage ที่แรงขึ้นกระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้นในการโจมตีศัตรูทั้งระยะใกล้และระยะกลาง แล้วก็กึ่งๆในระยะไกลหน่อย ก็จะเป็นสไตล์ที่เป็นปืนสายซูมยิงเป็นหลักนะ โดยจุดเด่นหลักๆของลูกซองตัวนี้ผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นขึ้นชื่อที่เป็นลูกซองที่ต้องคิวศัตรูให้ตายด้วยการยิงในเซตแรกๆ เพราะถ้าเกิดว่ายิงไม่ทันเนี่ยเนื่องด้วยรูปแบบการยิงตัวปืนเนี่ยมันจะยิงแบบกึ่งๆชักนิดหนึ่งครับผมมันจะแอบยิงช้าหน่อย ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวอย่าง เค อาร์ เอ็ม อ่าหรือว่า บี วาย สิบห้า เนี่ยก็จะช้ากว่าเล็กน้อยพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นปืนนี้มันก็เลยแลกมากับในเรื่องของความแม่นยำแทนนะ ถ้าเกิดว่ายิงโดนก็คือการันตีในระยะที่อยู่ประมาณ ยี่สิบ เมตรอ่ะตายแน่นอนนะผมถ้าเกิดว่ายิงด้วยการซูมเล็งหรือถ้าเกิดว่าระยะใกล้มาหน่อยผมแบบไม่เล็งก็จะระยะอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรกว่าๆนะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยผมในเวอร์ชัน พี ซี mobile มาเนี่ยการอัปเกรดเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของไอเทมของแต่งของตัวปืนนะผมเนื่องด้วยมันเป็นปืนเก่าผมมันก็เลยไม่ได้มีสไตล์อะไรที่โดดเด่นหรือว่าแหวกแนวอ่าไม่ได้มีพวกกระสุนไฟอะไรพวกนั้นนะผมก็ถือว่าเป็นของแต่งที่แบบดู basic basic ทั่วไปของปืนสายลูกซองนะ โดยสำหรับตัวปืนนะผมอ่าก็จะมี magazine เริ่มต้นผมให้อยู่ที่ สิบ นัด ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด เอ็ม พี ปกติผมก็ปรับแต่งได้สูงสุดผมก็คือ สิบทับสามสิบ ด้วยกัน เอาจริงๆเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็เป็นลูกซองที่มันก็คือลูกซองธรรมดานะเออมันไม่ได้มีลูกเล่นเหมือนกับปืนที่เป็นยุคสไตล์ในช่วงของประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมานี้ผมคือมันก็ไม่ได้โดดเด่นแบบมีของแต่งที่แบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะผมแต่สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างเวอร์ก็คือปืนเนี่ย มันจะคล้ายๆกับอ่าถ้าเกิดเป็นในเวอร์ชัน mobile ก็คือตัว บี วาย สิบห้า ที่ใส่เป็นสาย Sniper Shot อ่าก็คือ One Shot แต่มันจะไม่เป็นแบบ sniper ขนาดนั้นผมก็คือลูกกระสุนของมันเนี่ย ไม่ต้องแบบเป็นใส่ตัว max slug ก็ได้ เพียงแค่ใส่ลูกกระสุนปกติแต่เวลาเล็งยิงเนี่ยคือมันก็แม่นยำโดยอัตโนมัติแล้วแต่ถ้าเกิดว่าถามว่ามันแม่นขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ดิก็จะเปิดภาพเปรียบเทียบให้ดูผมว่าโคตรแม่นเลย โดยอันนี้ผมก็คือการเปรียบเทียบนะในเวอร์ชันของ พี ซี ผมอ่าสังเกตว่าถ้าเกิดว่ายิงแบบไม่เล็งยิงเนี่ยมันก็คือแบบลูกซองทั่วไปนะก็จะกระจายแล้วก็จะบานๆหน่อยในระยะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าซูมเล็งเมื่อไหร่ โอ้โหยังกับใส่ลูก slug <laughs> โอ พี เกิน อันนี้ก็ถือว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนเข้าสู่เวอร์ชัน mobile เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับใน พี ซี เลยหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อไหร่เนี่ยโหบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะพอนึกสภาพถ้าเกิดว่าลูกปลายเนี่ยที่ยิงเนี่ยน่าจะมีประมาณ สิบสอง ลูกอ่าลูกปลายลูกหนึ่งนี่ก็ damage ประมาณ สิบ กว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกาะกลุ่มขนาดนี้คือการันตียิงแทบจะทุกระยะตายนะถ้าเกิดว่าโดนแบบจังๆอ่ะขอแค่โดนแขนโดนขาเนี่ยเฉียวๆว่าผมโดนสักแปดลูกเก้าลูกเนี่ยก็น่าจะไปหวั่นได้ง่ายๆเลยนะ อ่าในส่วนของ gameplay อ่าการมาของตัวปืนจะสามารถเปลี่ยน meta ลูกซองได้หรือเปล่า เอาจริงมองแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึง meta ในตอนนี้ในเวอร์ชัน mobile ก็คงจะมีตัว บี วาย สิบห้า อ่ากับตัว เค เอ็ม สองกระบอกนี้ซึ่ง มันในโหมดของ เอ็ม พี เวลามาแล้วพี่ลิงก็ยังมองว่าไม่น่าจะเปลี่ยนขนาดนั้นนะเออในความรู้สึกของผมเพราะรู้สึกว่าปืนมันก็ดีแหละเข้าใจว่าปืนใหม่ของผม Argus คือมันโอ้โหเร็วแรงแม่นยำทะลุนรกขนาดนี้แต่ข้อเสียของมันอย่าลืมว่า มันมีแอนิเมชัน delay ยิงที่ลั่นช้าผมกว่าปืนลูกซองกระบอกนี้มากๆยิ่งเป็นคนที่แบบ เล็งไม่แม่นเนี่ยเอาโหบอกเลยว่าโอกาสตายที่การได้ยิงนัดแรกถ้าเกิดพลาดเนี่ยก็คือค่อนข้างสูงเลยทีเดียวผมก็เป็นปืนที่แบบต้องอาศัยการยิงให้แม่นนะเออถ้ายิงโดนได้ก็คือเก่งเลยแต่เกิดว่ายิงวืดบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นมือใหม่ผมไปเล่นกับปืนลูกซองที่เป็น เค เอ็ม อะไรนี้ดีกว่าหรือว่า บี วาย สิบห้า ที่เล่นแบบสายไม่ซูมแรงยิงเนี่ยพี่ลิงว่ามันค่อนข้าง control แล้วก็มีแอนิเมชันที่ในการเล่นง่ายกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะอ่าแต่ต้องย้ำกันว่าในข้อมูลนี้มันก็เป็นในเวอร์ชันของ พี ซี ผมยังไม่มีการปล่อยที่เป็น Official มาของเวอร์ชัน mobile ถ้าเกิดว่าปล่อยมาเมื่อไหร่อ่าเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะทำคลิปรีวิวทดสอบอีกรอบนึงครับผมในส่วนความสามารถของตัวปืนว่าโอเคมันเหมาะที่จะเป็น meta หรือเปล่าใครสนใจก็รอได้เลยกับลูกซอง Argus ผมปืนใหม่ในซีซั่นที่ แปด ที่มาพร้อมกับตัวละคร Legendary ตัวใหม่ด้วยเหมือนกัน และเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วผมก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ผมคิดเห็นกันบ้างกับปืนใหม่ลูกซองตัวกระบอกนี้หลังจากที่หายไปแบบน่าจะประมาณเกือบเกือบ แปดเดือนเก้าเดือนนะในที่สุดก็มีลูกซองใหม่เข้ามาแล้วผมแต่ว่ามันจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าก็แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้วปิ๊ปี
One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one black, two out the door, then you have magic.